คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มสองตัวล่างสูตรที่หนึ่ง โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม หกสาม สถิติเข้าต่อเนื่องนะครับ จาก สี่สิบ งวดเป็น สี่สิบ งวดเป็น สี่สิบเอ็ด งวดนะครับ สี่สิบเอ็ด งวดลบสี่นะครับ ล่าสุดเขาไม่ได้หลุดนะครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยกดติดตามก่อน เสร็จแล้วมาดูวิธีการเดินของแต่ละสูตร การเดินยังไง
นะครับ สิบหกสิงหาคมหกสามครับเรามาดูนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับห้า เอ่อเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกครับ สิบหก สิบหกนะครับ สิบหกบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบหกส่วนหกครับหกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นสิบสองส่วนสอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดส่วนหนึ่ง ได้หกเจ็ดเก้าสองสี่ห้าหนึ่ง หกเจ็ดเก้าสองสี่ห้าหนึ่งครับลองดู หกเจ็ดเก้าสอง หกเจ็ดเก้าสอง หกเจ็ดเก้าสองสี่ห้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งกันยายนหนึ่งกันยายนหกสามครับออกเก้าแปด เก้ากับแปดบวกกันสิบเจ็ดครับได้แต้มเจ็ดครับ หนึ่งสิบหกสิงหาคมครับ ออกหนึ่งสิบหกสิงหาคมคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้าศูนย์หก หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้าศูนย์หกนะครับ หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้าศูนย์หกครับหนึ่งกันยายนหกสี่ออก เจ็ดเก้า เจ็ดกับเก้าบวกกันเป็นสิบหกครับได้แต้มหกครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้าศูนย์หก หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้าศูนย์หกครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับออกเก้าศูนย์ เก้ากับศูนย์ได้แต้มเก้าครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้าศูนย์หกหนึ่งสองสี่เจ็ดเก้าศูนย์หกครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่สองตัวล่างออกแปดสาม แปดกับสามบวกกันเป็นสิบเอ็ดครับได้แต้มหนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ ห้าหกแปดหนึ่งสามสี่ศูนย์ห้าหกแปดหนึ่งสามสี่ศูนย์ครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ออกสามเจ็ดสองสองตัวล่างสามแปด สามกับแปดบวกกันเป็นสิบเอ็ดครับได้แต้มหนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับ คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้เก้าศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่เก้าศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่ นะครับเก้าศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่ นะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกเก้าห้า ศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้า เก้ากับห้าบวกกันเป็นสี่ได้แต้มสี่ครับนี่นะครับ ต่อมาสิบหกหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ใช่ปะมันหลุดที่ว่าหลุดไปครั้งที่สองนะครับ สถิติมันเดินยาวมามากๆนะครับอาจจะหลุดแค่สถิติเล็กน้อยแต่ผมว่างวดนี้มาแน่นอน สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับแล้วก็ได้ผลคำนวณที่ออกแล้วนำอย่าลืมนำเอาไปเทียบนะอย่าลืมนำไปเทียบอย่าลืมเด็ดขาด เทียบลงให้ก่อนอันนี้นะครับศูนย์ สาม สอง เจ็ด หนึ่ง สอง ตัวห้า เจ็ด ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสี่เป็นสิบได้ผลรวมเป็นสิบนะครับ อย่าลืมนำไปเทียบนะ มาแน่นอน สิบ สิบบวกศูนย์คงที่ครับได้สิบใส่ศูนย์ครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม สามบวก สามบวกสามคงที่ครับ เป็นหกครับ หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นแต้มเก้าครับ เก้าบวกหกคงที่ครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้าครับได้แต้มห้า ได้ศูนย์หนึ่งสามหกแปดเก้าห้าครับศูนย์ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ นะครับเราคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ ศูนย์หนึ่งสามหกแปดเก้าห้า ศูนย์หนึ่งสามหกแปดเก้าห้าใช่ไหมเรามาดูหนึ่งธันวาคมครับ หนึ่งธันวาคม ศูนย์ ออกศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสองแปดกับสองบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์มีแต้มศูนย์ นะครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับศูนย์บวกห้า เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง ห้าดูดูตามนะครับสิบสองแล้วคำนวณตามไปด้วย สิบสอง สิบสองบวกศูนย์ นะครับ สิบสองบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบสองใช่ไหมแล้วก็ใส่สอง สองบวกหนึ่งเป็น สาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองคงที่แปด เก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้สองสามห้าแปดศูนย์หนึ่งเจ็ด สองสามห้าแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเรามาดูสิบหกธันวาคมครับออก หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม นะครับสองตัวล่างออกแปดสาม นะครับเรามาดูแปดกับสามบวกกันเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็มีครับแต้มหนึ่ง นะครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับสิบหกธันวาคมหกสี่ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใช่ไหมครับอาใส่สิบห้า คำนวณพร้อมๆกันนะ สิบห้าครับนะครับ สิบห้าบวกศูนย์คงที่ครับสิบห้าบวกศูนย์ก็เป็นสิบห้าใส่ห้านะ แต้มห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสองคงที่หก เจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกสามคงที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สามบวกสองคงที่สาม สี่เป็นห้า ห้า เดี๋ยวก่อนนะ สักครู่นะครับตรงนี้ต้องเป็นสามบวกหนึ่งต้องเป็นสี่นะครับบวกหนึ่งของที่เป็นสี่ไม่ใช่ห้านะขอไปครับตั้ง เป็นสี่ครับ สี่บวกหกคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ครับ โอเค สิบหกธันวาคมหกสี่หลุดเป็นงวดหลุดเป็นครั้งที่สามเป็นหลุดเป็นครั้งที่สามเขียนว่ารอสาม นะครับ ก็นำเอาไปเทียบกันนะครับ สามสิบธันวาคมครับออกแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหกครับ สามกับหกบวกกันเป็นเก้าต้องเป็นแต้มเก้านะก็คือเลยหลุดเป็นครั้งที่สามนำเอาไปเทียบนะครับระยะยาวก็มันจะเป็นอย่างนี้แหละ สามสิบธันวาคมหกสี่ครับแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหกครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็น สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามบวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบ ยี่สิบสามบวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า เก้า บวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด โอเค มกราคมครับ ออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้าสองตัวเก้าสองครับ เก้ากับสองบวกกันเป็นเก้า สิบ สิบเอ็ดได้แต้มหนึ่งครับ แต้มนี้ นี่ แต้มนี้เลย สิบเอ็ดได้แต้มหนึ่ง นะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ เอ่อ หกห้า ต้องเป็นหกห้านะ ไม่ใช่หกสี่ เอ่อ ต้องเป็นหกห้านะครับ ขออภัย แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างเก้าสองนะครับ แปดบวกด้วยห้าบวกด้วยเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับ แปดบวกห้าเป็น สิบสาม สิบสามบวก สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบครับ ได้ผลรวมยี่สิบ คำนวณตามผมด้วยนะครับ ยี่สิบครับ ยี่สิบบวกศูนย์ ยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบครับ ใส่ศูนย์ แต้มศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ หนึ่งบวกสองคงที่ได้สอง ได้แต้มสอง สองบวกสามคงที่เป็นแต้มห้า ห้าบวกสองคงที่ได้แต้มเจ็ดครับ เจ็ด บวกสอง เจ็ดแปดเป็นเก้า ใส่แต้มเก้าครับ เก้าบวกหก เป็นแต้มห้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าได้แต้มห้านะ ไม่งงนะ ได้แต้มครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออกเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างสามศูนย์ นะครับ เลข เอ่อ สามบวกศูนย์ได้สาม แต้มสามไม่มี เลยหลุดเป็นครั้งที่สี่ นะครับ แต่ทั้งนี้นั้น เรานำเอาไปเทียบร่วมนะครับ มันจะได้เห็นภาพมากขึ้น หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างสามศูนย์นะครับ เก้าบวกด้วยศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกด้วยศูนย์เป็นเก้า ได้ผลรวมเป็น เก้าครับ ใส่เก้า เก้าบวกด้วยศูนย์คงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ ได้เก้าศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับ ออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับเจ็ดกับห้าบวกกับสิบสองได้แต้มสอง ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับศูนย์บวกเก้า บวกด้วยศูนย์บวกรวมกันได้เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองที่ได้สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปด แปดบวก แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ได้เก้าศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่ นะครับ หนึ่งมีนาคมครับ ออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์กับเจ็ดได้แต้มเจ็ด นี่ครับ มีแต้มเจ็ดจริงไหมดูครับ มีครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปดได้ผลลบเป็นแปดครับ แปดบวกด้วยศูนย์คงที่ครับแปดบวกด้วยศูนย์ก็ได้แปดครับใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าครับ เก้าบวกสองคงที่เก้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ครับ สี่บวกสองคงที่ครับสี่ห้าเป็นหกใส่หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดครับ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามครับใส่สาม อ่ะได้แต้มมาแล้วครับ สิบหกมีนาคมหกห้าครับออก เจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สาม นะครับ แต้มสองตัวล่างใช่ไหมศูนย์สาม ศูนย์สามนี่ครับแต้มสามเข้ามา เห็นไหมครับ สิบหกมีนาคมหกห้าครับเจ็ดบวกหก บวก เก้า เป็นเท่าไหร่ครับเป็น เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่ เจ็ดบวกหกบวกเก้าเป็น ยี่สิบสองเท่าผมไหม ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองบวกด้วยศูนย์ของที่ก็เป็นยี่สิบสองอันนำค่าหลังมาวางคือเลขสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นแปด เก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ด หนึ่งเมษายนครับ หนึ่งเมษายนออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวล่างหนึ่งศูนย์ หนึ่งกับศูนย์บวกกันได้แต้มหนึ่งครับนี่แต้มหนึ่ง นี่ครับแต้มหนึ่งนะ ต่อมาครับเรามาดู หนึ่งเมษายน เก้าบวกหนึ่งเป็น เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามได้ผลรวมสิบสามนะ สิบสามบวกด้วย สิบสามบวกด้วยศูนย์ สิบสามบวกศูนย์คงที่ สิบสามบวกศูนย์คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสองคงที่สี่ห้าเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เก้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหกเป็นแปด สิบหกเมษายนหกห้าครับ ออกสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองตัวล่างห้าแปด ห้ากับแปดบวกกันเป็นสิบสามใส่สามได้แต้มสามครับ ต่อมาครับเรามาดูสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสอง สี่ห้าเป็นหก อ่าหกนะ หกบวกด้วย สักครู่ครับ หกบวกด้วยศูนย์คงที่ครับเป็นหกใส่หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดครับ เอาทีละตัวนะเจ็ดบวกสองครับเจ็ดแปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสามครับเก้าบวกสามเป็น เป็นสิบสองใส่สอง สอง บวกสองคงที่เป็นสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง นะครับ ได้เจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่ห้าหนึ่ง ตัวล่างออกศูนย์เก้า ศูนย์กับเก้าได้แต้มเก้า นะครับมีแต้มเก้ามามีครับมีแต้มเก้า สองพฤษภาคมครับหกบวกด้วยสี่เป็นสิบ สิบบวกด้วยห้าเป็น สิบห้า สิบห้าทดไว้นะครับ ทดไปหน่อย สิบห้าครับ สิบห้าบวกศูนย์คงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสองหกเจ็ดเป็นหกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสามแปดเก้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ อ่ะเรียบร้อย อันนี้เป็นแต้ม แต้มสองตัวล่างสูตรที่ 1 นะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม หกสาม สถิติ สี่สิบเอ็ด งวดลบสี่นะครับ กดติดตามก่อนอันดับแรกเลยอย่าพลาด อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ